ไม่คิดถึงเขาจริงเหรอ
ไม่คิด ไม่คิด
ตอบเพราะน้อยใจเต้ยตอบน้อยใจลูกหรือเปล่า
เอาจริงจริง ไม่
เราปลงไปแล้วเหรอแต่ลูกเขาคิดถึงแม่นะ
ปลงไปแล้ว
หลายๆอย่างเนาะเต้ยก็ไม่รู้ในความรู้สึกของเด็กคนนึงเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความอบอุ่นหรือเปล่าอันนี้ก็ในมุมของเขาอะไรเงี้ยครับแม่แต่วันนี้เขาบอกว่า เขาไม่มีโอกาสได้กราบได้กอดแม่อย่างคนอื่นเขาเลย เขาก็อยากละลดทิฐิตรงนั้น แล้วก็ได้ทำหน้าที่ลูกสักครั้งหนึ่งเขาก็เลยขอให้ทางรายการมาช่วยตามหาแม่ให้หน่อยอย่างน้อยจะได้ไม่ตายจากกันไปก่อนอะไรเงี้ย ลูกมาตามหารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อีกส่วนหนึ่งก็ดีน่ะ แต่ว่าเพราะว่าเราจากกันนานแล้วไง
จากกันนาน
คำปฏิเสธด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือของแม่ ก็ทำให้เรารู้นะครับว่า 15 ปีที่ขาดหายกันไป ในใจของแม่นั้นก็คิดถึงลูกไม่ต่างกัน ภารกิจตามหาแม่ให้พี่หญิงแม้ปลายทางจะมาถึงแล้ว แต่ก็ไม่วายเจอด่านหินของใจคน อันนี้ต้องค่อยๆเจรจาครับ
แต่ก่อนเขาก็ยอมรับกับเต้ยแหละว่าเขาก็น้อยใจแม่ตอนที่เขากับย่าไปเยี่ยมแม่ที่หาดใหญ่อะ
เข้ามาที่หาดใหญ่นี่แหละ
แล้วก็ แม่ก็นอนกับแฟนแล้วไม่นอนกอดเขาเลย
ไม่ใช่ไม่ ไอ้นั่นไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีนะพูดถึงตามหลัก
<laughs>
มัน มานั่นกันก็ตอนที่ว่าพ่อเขาเสียเราไปทำศพพ่อเขา เสร็จแล้วเขามันเมาเสร็จแล้วแฟนมันก็เมามาถึงแฟนเขาจะมากินเหล้าที่บ้านเราก็บอกแฟนก็เลยบอกอย่ากินเลยแม่อยู่
อืม อืม
เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วพรุ่งนี้แม่ดึกแม่นอนดึกแล้ว เขาก็ทะเลาะกัน ไปทะเลาะกันมาเขาก็ตีกันเสร็จแล้วเราก็ห้ามเราก็บอกมึงนิสัยเหมือนพ่อ แล้วมันก็เลยบอกว่าแม่จะพิเศษมาจากไหนดีมาจากไหน นั่นแหละเราก็เลยตีมัน
อืม
เราก็เลยบอกว่า <coughs> ถ้าเราออกจากบ้านหลังนี้แล้วนะออกจากมึงแล้วนะมึงตายกูก็ไม่มากูตายมึงก็ไม่ต้องไปเผา ตัดไปอย่างนี้เลย บอกเลือดก้อนเดียวเราตัดทิ้ง ตั้งแต่นั้นมาเราตัดเลย
เจ็บที่ต้องตัดขาดจากลูก เพราะคำพูดที่ทิ่มแทงหัวใจ แม้จะรักและห่วงแค่ไหน สุดท้ายแม่คนนี้ก็จำต้องตัดใจเลือกที่จะเดินออกมา ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพียงลำพัง
ตัดจากญาติทุกคนเลย
ที่บ้านคนแก่เราก็ไม่เอา
แล้วทำไมมาอยู่กับพี่สาวได้ล่ะ
อ๋อเราอยู่ตรงนู้นแต่ก่อนมันก็มาเคยมาแต่ก่อน เราอยู่ท่านั้น เสร็จแล้วทางนู้นเขาเอาที่เราก็เลยมาขอเขาอยู่ตรงนี้ไง
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหม วันนี้เขามาตามหาแล้วเนี่ย
เขาไม่ให้เบอร์โทรมาเลย
ไม่อยากคุยกับลูกบ้างเลยเหรอ
คุยไม่ออก
คุยไม่ออก
คุยจ้า
เออ
นี่เวลาหาหมอนี่เวลาเรียกรถเรียกอะไรให้นะเรียกรถมาแล้วแกก็ไปส่งแกขึ้นรถแต่ถ้าเป็นนอนในโรงพยาบาลป้า
ไปหาลูกไหม
ไม่ไป
ก็ ไปหาไปอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเขามาหาได้ไหม
แกไม่ค่อยรบกวนไม่ใครหรอก
มาหาก็มาแต่ว่าไม่ไป
ยิบตาก็ไม่ถึง
ไม่กลัวลูกเสียใจเหรอ
ไม่กลัว เขายังไม่กลัวเราเสียใจเขาจะกลัวทำไม
อิมนี่ไม่ออกทีวีอ่ะพี่เต้ยโทรมา <laughs>
ไม่เป็นไร นี่คือความจริงที่เต้ยต้องเจอสินะ นี่คือความจริงที่เต้ยต้องเจอใช่ไหมแม่
ประตูใจที่ดูเหมือนจะปิด ก็ใช่ว่าจะไม่แง้มเพื่อรับฟังความหวังจากลูกสาวซะเลยทีเดียว นี่แหละครับจึงทำให้การพูดคุยครั้งนี้ ได้รู้ความเชื่อมโยงของเบาะแสที่เราตั้งคำถามว่า ชื่อแม่คือยุพินอยู่สบาย หรือสำริดหงสาหารกันแน่
ก่อนหน้านี้บัตรประชาชนแม่ไม่เคยชื่ออันนี้ก่อนเลยเหรอ
ไม่มีไม่เคยใช้บัตรประชาชนไม่เคยใช้ชื่อนั้นแหละใช้บัตรนี้เลยประจำ
อ๋อเหรอ
ชื่อนี้ประจำ
เอ๊ะ
คือแต่ก่อนเราไม่เคยใช้
แต่เขาเรียกยุพินจริง
ไม่ได้เรียกยุพินเรียกพร
อ้าวแล้วลูกสาวเอาข้อมูลไหนมาว่าแม่ชื่อยุพิน
อ๋อก็มันคง
อยู่สบาย
สงสัยมันคงใช้ชื่อเล่นมั้ง
แต่ก่อนคนแถวนั้นก็เรียกแม่ยุพินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เรียกชื่อพร
อ้าว อ้าว
เรียกชื่อพร
แล้วยุพินมาจากไหน
ชื่อเล่นไง
อ๋อเขาเรียกยุพิน
ไม่ตอนนั้นพ่อเขานั้นมันคือ เราได้กันถึงเขาให้ไปจดทะเบียนสมรสไงเราก็เลยปลอมชื่อเป็นยุพินอยู่สบายไง
เออ
ไอ้เสร็จแล้วเราก็เลิกกันเราตัดไปเลยไงเพราะว่าใบทะเบียนสมรสตอนนั้นไอ้นาทวีน้ำท่วม
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องปลอมชื่อไปทะเบียนสมรส
คือเรามันหลายอย่างคือเขาเป็นคนเจ้าชู้ไง
อ๋อ
เราก็เลยไม่อยากได้เขาน่ะ เราก็เลยปลอมเป็นชื่อเลย
อ๋
ปลอมชื่อเลยไง
เป็นแบบนี้นี่เองเลข13หลักก็ปลอม
ไม่ยังไม่เคยได้ทำบัตรประชาชนเลยนะเพิ่งมาอยู่หาดใหญ่นี่ได้ทำบัตรประชาชนปีเท่าไหร่ปีอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว
อ๋อ อันนี้ใบแรกเลยใช่ไหม
นี่ใบเก่าเนี่ยทำ2 รอบแล้ว
เป็นแบบนี้
คุยกันมาขนาดนี้คุณแม่ก็ยังใจนิ่งยืนยันคำตอบเดิม ฉะนั้นนาทีที่อีเต้ยพาพี่หญิงมาเจอคุณแม่หลังจากขาดการติดต่อกันไปกว่า 15 ปี ด้วยเหตุผลที่ต่างฝ่ายต่างก็ทิฐิ มันจะเป็นยังไงต้องรอลุ้นนะครับ
เต้ยก็ไปไม่เป็นแล้วเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ดีใจครับที่เจออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเต้ยมาถึงตรงนี้ก็เอาความหวังของลูกสาวมาอยู่ตรงหน้าแม่แล้วเนาะครับผมเต้ยไม่รู้ว่าอดีตมันผ่านอะไรกันมาแม่ก็ผ่านในโลกของแม่มาตั้งกี่ปีแล้วอะเนาะตั้ง70กว่าปีแล้ว ลูกสาวอาจจะไม่เข้าใจเหตุผลแม่ลูกสาวเขาก็ผ่านโลกเขามาตั้ง40กว่าปีแล้วแม่ก็อาจจะไม่เข้าใจเหตุผลในฝั่งเขาแต่ว่า วันนี้ อย่างน้อยก็สายเลือดเนาะ
ค่ะ
แม่อนุญาตให้เต้ยพาเขามาหาใช่ไหม
ได้
ได้เนาะโอเค อย่างน้อยๆเขาก็จะได้40กว่าปีที่เขาเกิดมา ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกแม่ ก็ให้เขาได้มากราบได้มากอดแม่สักหน่อย ทิฐิตรงนั้นเขาอาจจะทิ้งไปแล้วล่ะอย่าเขาอยากทำหน้าที่ลูกเพิ่นว่านะ
ใช่เขาคงนั่นได้แล้วแหละ
เขาอยากทำหน้าที่ลูก
นิติอะไรกันไม่ต้องนิติกันแล้ว
นั่งคิดนอนคิดดีๆคำตอบนี้มันอาจจะใจร้ายกับลูกไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เต้ยเชื่อว่าแม่ไม่ได้คิดอย่างที่บอกเต้ย 100% หรอก
ก็มันไม่ได้มีแบบนั้นนะแต่ว่าอย่างว่าเราก็มันห่างกันมานานน่ะ
มันห่างกันเข้าใจ
บางทีแกนั่งดูรายการอะไรบางทีเกี่ยวอะไรอย่างนี้แกยังนั่งร้องไห้เลย
เดี๋ยว ร้องไห้ ร้องไห้ใช่ไหม
แต่แกไม่ยอมรับในปากแข็ง
ใช่ใช่ใช่ปากแข็งแหละเต้ยว่า
เออปากแข็ง
ปากแข็งหรือเปล่าเราอ่ะ
<laughs>
นิดหน่อยนิดหน่อยปากแข็งนิดหน่อย พี่หญิง
คะ
สะดวกคุยไหม
สะดวกคุยค่ะพี่
โอเคมีข่าวจะบอกจ้า
จ้าพี่
เจอคุณแม่แล้ว
โอ้ จริงเหรอพี่เต้ย
ใช่
แล้ว ท่านอยู่ไหนคะ
แกก็อยู่ที่หาดใหญ่นี่แหละ
เหรอคะ
ใช่ เป็นไง
พี่เต้ยไม่ได้โกหกหนูนะ
ทำไมเต้ยจะโกหกพี่หญิงล่ะ เป็นไงความรู้สึกตอนนี้
พอดีเขาถามกันที่วัดนะคะว่าไปหาดใหญ่มาเหรอหนูว่าไม่ได้ไปพี่เต้ยตามให้เขาว่าโอ้โหโคตรดีเลย
อ๋อ ใช
เขาพูด่กันว่าขอให้เจอนะว่า
เจอแล้วเนี่ย จะมาเจอคุณแม่ไหม
เจอค่ะ
<laughs> เป็นตอนนี้รู้สึกไงเนี่ย
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ
เหรอ งั้น
ทีนี้เขาที่วัดเขาก็พูดกันว่า เพจพี่เต้ยพี่จันเนี่ยยังไงก็ตามหาได้อยู่แล้วเขาว่าถ้าแม่เรายังมีชีวิตอยู่
เออ นี่มันใครล่ะ นี่มันอีเต้ยคนสวยไง
โอ้
อีเต้ยคนสวยไงใช่ไหม
หนูกลัวหนักพี่เต้ยหนักใจแบบว่าหนูแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะที่พี่เต้ย ตอนแรกคิดว่าฝันไปครึ่งฝันครึ่งตื่นพอพี่เต้ยกลับ มัน เดินไปยังตบหน้าตัวเองว่าใช่หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวถ้าเจอกันเดี๋ยวเต้ยตบให้อีกทีนึง
ค่ะได้เลยได้เลย ขอบคุณมากค่ะพี่เต้ย
<laughs>
มาตั้งแต่ตี
รอ
5
มาตั้งแต่ตี 5
ตี 5กว่าค่ะ
สนามบินนะนะ
ค่ะ
ถ้าแม่วิ่งเข้ามากอดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปไม่ได้แต่ถ้าแบบว่าเราวิ่งไปกอดอะไรเงี้ย
อ๋อเรารู้จักเขาดี ใช่ตรงนี้ปะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
แม่เขาเคยอยู่ที่นี่เหรอครับ
อยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
หนู นั่นน่ะแท้งน้ำนั่นน่ะ
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า